ใช่ พวงมาลัยหมอลำต้องมีทุกคนต้องไป ใครขำพี่ฟ้าโดนนะ ห้ามขำพี่ฟ้านะ วิสวยเนาะว่าไม่ได้เนาะเฮ้ยมาโอเค
โอ้นี่น้องเขาตามอย่างนี้คนขายต้องขอสักลูกไหมเนี่ยเขาอุตส่าห์ไม่ใช้ตามนี่
วิสวยนะ
น่ารักอ่ะเอาไว้ใส่ไลฟ์ไง มีหลายด้าน
ลิซ่าก็บอกว่าลิซ่า ห้ามขำใครขำพี่ขวัญบล็อกนะอันนี้จริงจังน้องบอกห้ามขำ บล็อก
ต้องทำไงอ่ะ
เนี่ยพวกขำอิซาร่ากูบล็อกคนแรกเลย
ต้องแลบลิ้นด้วย
แลบลิ้นด้วยเนี่ยเออ อีกี้ ห้ามขำนะถ้าใครขำพี่ขวัญบล็อก ห้ามขำเอาจริงๆเบ้นแขกไปซ้าย เฮ้ยอันนี้ชอบมา ไม่ชอบอันนี้อันนี้ พี่ซันช็อต feel อีกแล้ว ห้ามขำบอกให้ชมว่าน่ารัก วิสวยนะอันนี้เหมาะกับหน้าพี่ฟ้าเนาะ เวียนเสียงตาลก็ อย่าขำอย่าขำน้อง
เรากันอยู่นะเห็นแล้ว
ไม่เอาทุกคนไม่
ใจละลาย
แตงโม พี่โมแตงโมที่ฟ้าแตงโมนั่น
ใจละลาย วิ่งน่ารักจัง
พี่มุกอันนี้เหมือนพี่มุกเลย พี่มุก พี่มุก
เนี่ยแต่ผมสั้นเท่านี้เลย
พี่มุกพี่มุก
จะมีไฟเลยใจละลาย
ทุกคนว่าพี่มุกหรือว่าพี่จินเอาดี
ใส่มันก็มีดึงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวพี่
ต้องมีมาก่อน
เดี๋ยวสอนวิธีใส่ให้ลองคร่าวๆแบบ
น่ารัก
โอ้ยน่ารักอันนี้นึกถึงพี่มุกตอนผมสั้นเลยอ่ะ พี่จิน
เขาอีเวอร์
ใครต่อพี่จินนี่บอก
เจ้ามา
พี่ฟ้าลองสีเขียวได้ไหมล่ะ สวยนะสีเขียวมีคนบอกสีเขียว
อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารัก
เนี่ยตัวนี้เอาไปภาษาตัวนี้สวยหล่อ
น้ำตาจะไหลลูกรู้พี่ปั่นกัน
ตัวนี้ก็สวยนะออกแนวหวานหวาน
เฮ้ยหล่อในนี่หล่อเลยทรงแบบ
หล่อมากเลยอ่ะ
ว่าเหมาะพี่ฟ้าทุกวันเลย
โคตรหล่อเลย
ตัวนี้มันจะออกแนวทอง
สีเดิมพี่สันเลย มันเป็นยังไงคะข้างหน้า
จะให้หวีใช่ไหม
อุ้ยน่ารัก
พี่น่ารักอ่ะหันมาหน่อยดิมั้ย
น่ารักอ่ะ
พี่น่ารักอ่ะเอ้ยเอ้ยแกอยากแกก็อย่าดิแก เอ้ย
เฮ้ย พี่ซันชอบเหรอ พี่ซันชอบ
ของจริง ไม่ได้มาก
นี่เราไม่ได้ลองเป๊ะนะเราจะมอง
เนี่ยพี่ขวัญได้ลูกบ่าวจริงๆนะตอนนี้
ลูกบ่าว
เออลูกบ่าวลูกบ่าวลูกบ่าวแม่
มีคนบอกว่าพี่คือพี่ซันสอง
ลูกบ่าวแม่ครับตอนนี้ พี่ขวัญซื้อให้ลูกได้ไหมโหพี่พีก็
พี่เขาเอาเลย
เออ
ไปหน่อยไหม
มันเป็นบ๊อบซอย ใช่มันเป็นบ๊อบซอยค่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วอ้ามขำนะนี่อันนี้ตัดในเรื่องจริง อุ้ยสาวน้อยอ้อยขวัญ
แรงนะ อันนี้ก็
เอาจริงๆว่าอันไหนก็คือเหมาะพี่ฟ้าหมดอ่ะหนูสงสารพี่ฟ้า น้องมุก15น้องพี่โป่งก็บอกพี่โป่ง โอ้ยเหมือนเนี่ย โอ้ยอันนี้แหละ
อันนี้เข้าสุด
อันนี้เข้าสุดหนูว่าเหมาะพี่ฟ้า ไม่ต้องลองเข้าเลย
ยังรอดอ่ะแก
เกิดมาเป็นแม่ค่ะ เคยดูแล้วคนอันนี้พี่สัน เฮ้ยอันนี้มาแล้วมาเลยแล้ว อุ้ย เหมือนอะไรทุกคนบ้าง อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
โทษนะคะ FC
ตามสบายเลยครับ
นะคะหาเงินแบบแป๊บนึง ตัวนี้มันจะได้ลูกเล่นเพราะมันเป็น two-tone พอเมื่อกี้มันจะเบี้ยวๆไปหน่อย
เกาหลีเกาหลัง
พี่ซันเนี่ยเหรอ
เออนี่สวยอันนี้ได้ ได้อยู่
เท่ากับ ได้อยู่เท่ากับอีกแล้วพี่สัน
ไม่อยู่ นี่ใส่ชุดประจำชาติด้วย นี่ชุดส้ม
ไม่เปิด
นี่ไงซื้อแบบนี้ไม่ได้ ไม่เอาอย่าทำ
ทรงนี้รอทรงไหนก็รอหมดเลยค่ะสีไหนก็รอเข้าได้หมด มันอยู่ที่
เอาไปซอยได้
จะเหมาทางร้านเนี่ย เออนี่สีนี้ชอบสีนี้ สีนี้พี่ฟ้าสีนี้เลย อุ้ยสีนี้แบบ เออน่ารัก
ไม่มีใครช่วยห้ามเลย
ไม่ห้ามหรอกถ้าอะไรคือความสุขของลูกอ่ะเอ้ยเบน มันคือความสุขของลูก มันคือความสุขของลูกไม่ห้ามทำไมอ่ะเขามีความสุขเนาะ อย่าแซว
อยากย้อมเลยอ่ะ
ขำอะไรอ่ะ สาวญี่ปุ่นแล้วหนึ่ง ได้ปะ หนูชอบอันนี้ชอบที่สุด หนูเอาอันนี้เอาหนูเอาอันนี้เอา อันนี้เลยพี่ฟ้า หิวมาม่ามาเลย กาดน้ำซุปก็บอก
ไม่มีอะไร
ลูกชิ้น ลูกชิ้นแม่แล้วแม่เด็กด้วยนะละลายแบบแม่เด็กแบบเด็ก2 ขวบ
อย่าแซวลูก
เออลายตุ๊กตาลายแบบ
ว่าเขาซื้อสีขาว
แล้วลายอะไรไม่รู้ สมัย อย่าเซลแล้วมึงเอาเดี๋ยวได้ซูมแบบใกล้ๆนะมึงดูลายนะมึงดูลาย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 คนอีไอ้ลายกิตตี้
เขียวอ่ะ
เออ ดูลาย
น่ารักสุดๆในโลกเลยตาความรักไอ้ตาน่ารัก
เขาลายอะไรอะ
เขาหยิบไปทั้งหมดเลยทั้งปึกอะ
ข้างหน้าแล้วก็ต้องซูมนี่เขาซื้ออะไรหมีภูปะ หมีภู พี่ฟ้าไม่เอากิตตี้อ่ะกิตตี้น่ารักเนี่ย พี่ฟ้าเอากิตตี้ดิกิตตี้สวย
แม่
อุ้ย
ใจเย็น
ใจเย็น
คิตตี้พี่ฟ้า
ค่ะ
กิตตี้สวยหนูว่าน่ารักหมอพี่ฟ้า เออ
ใช่
มันหวานหวาน มือ
เป็นสาวหวาน
สาวหวานลองต้องลองต้องลอง
จังแน่เลย
จริงจังเอาจริงจังเลยนะ
เขาคือเด็กผู้ชายอ่ะ
เออแต่ก็ไม่ใช่กิตตี้นะ มีอะไรอีกวะ แกงลูกละหนึ่ง ซื้อค่ะวิกซื้อค่ะซื้อวิกซื้อถุงเท้าซื้อ
ซื้อแมส
ใช่
โอเคซื้อถุงเท้าอีกละ
ถุงเท้า
พี่ฟ้าเป็นคนชอบซื้อถุงเท้ามาก
คือ พี่ขวัญก็ชอบนี่นะเพราะว่า
หนูก็ชอบซื้อเหมือนกัน
ใช่นี่เหมือนกัน กู20ใส่ทิ้งไม่ต้องซักซักเลยมันอยู่
มันเยอะเกิน เอ้า
วิกสีอะไรเนี่ยวิกสีนี้
นี่ตุ๊กตาพี่ฟ้าปะ
เอ๊ะวิกสีนี้
มีสีม่วงเขาซื้อสองอัน
เห็นปะ เออสองอันสีนี้
สีม่วงเทากับสีม่วง
ใช่ ซื้อวิกไปใส่ไปทำอะไรไปใส่ครับผม
ซื้อทุกอย่างในร้านแฟนคลับบอกว่าซื้อทุกอย่างในร้าน
ใช่อุดหนุนอุดหนุน
ดูดิดูซิกแพคเขาดิ บ้าบอ
แต่ว่าซิปแพ็คขนาดนั้นนะบอกเลยว่าที่กางเกงนะคะ
อันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน ให้เขาซื้อเองแหละดีแล้วเดี๋ยวเราค่อยซื้ออื่นมาอีก อยากบอกว่า เออมันได้จริงกับลูกเรามันสุดว่ะ ไม่น้องก็เกรงใจแหละเพราะว่าเออพี่พีเดี๋ยวให้พวงมาลัยแทนก็แล้วกันเนาะวันที่15ขอบคุณนะครับเพราะว่าน้องเกรงใจแหละเพราะวันนี้พี่พีมันหลายอย่างเลยเออร้อยร้อยร้อยจริงเตือนอย่าตลกนี่แกก็ตลก
ปิดแล้วค่ะแต่มาปิดแล้ว
นึกว่าพี่อิงลืมสตาร์บัคไปแล้ว
มันบอกว่าพี่ฟ้าเตรียมไปตัดอ้อยอิงนี่บอก เซลเซลลูก พี่ฟ้าซื้อเยอะก็เลยเขาเกรงใจไงไม่เอาไม่เป็นไรทุกคน
ไปอ่ะ ไปแล้วเหรอ ไปเลยอ่ะ ไปได้เลยถ้าไปก็คือรู้เลย
โอเค
จริงดิ
ไปขึ้นขึ้น ไปจากข้างล่างข้างล่างเลย โอเค มีงานต่อไหมคะ มีงานต่อไหมหรือว่า
มีไปดูชุด
อ๋อ ไปดูชุด
ใครกินทุเรียนนะปะกินทุเรียนไหมแบ่งไป เยอะอ่ะ
อยากเอาเป็น feel
เอาฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ดีกว่ามันเบียดกันฝั่งนั้น ไม่ได้เกิดเยอะ แล้วของกินเยอะมาก
กินทุเรียน
อุ้ยทุเรียนของแท้
มันบีบออกได้เลย
พี่ผัดกินข้าวยางกินเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทุเรียน เขากรีดมาให้ไหม ทุเรียนน้ำปลาหวาน
อร่อยไหม จะกินทุเรียนกับเป๊ปซี่เหรอน้ำเปล่าครับ
ชาวสวน
พี่ฟ้าเหมือนเจ้าสวนเลย
ชาวสวนเก็บมากินเอง
นักเลงพอปอเองกินเองทำเอง
เฮ้ยมันเท่ว่ะ
แต่ชุดอย่างได้เลยอ่ะเหมือนเจ้าสวนมากเลย
กิน
นั่นคือความสุข ไอ้ลักกี้มองอ่ะน้ำลายไหลย้อย
น้ำลายอ่ะ เกี๊ยวอยากกินละ
ไม่กลัวค่ะบอกทำไมไม่เรื่องจริง ใครจะบอก เจ้าของทุเรียนไง
เขาจะกินให้เสร็จ
เหมือนเขากำลังขายทุเรียน
ทุเรียน F มาได้เลยค่ะโล150 บาท ลงตะกร้าได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่ค้ากินให้ดูนะคะ กดเลยค่ะตะกร้าไม้คอด้วยค่ะ กดเลยค่ะตะกร้าค่ะ150 บาทนะคะเดี๋ยวชิมอร่อยนะคะ ดูแม่ค้าก่อน
หมดแล้ว
เน้นชิมอย่างเดียวไม่เน้นขายค่ะ
ขายของบ้างค่ะขายของบ้างค่ะ ลงตะกร้าได้เลยค่ะลงตะกร้าได้เลย
มีความสุขก็มีความสุข
ใจเย็นนะโลละ600โอเคโอเคพูดผิด ตอนนี้เหลือ550นะ
แต่ว่าคิดว่ามีคนอยากกิน
น้ำลาย
หอ
แถมแม่ค้าไหมไม่แถมครับ
พี่กินมันมาไม่
เอฟทุเรียนหนึ่งกล่องแถมแม่ค้าไหมไม่แถมครับ
แม่ค้าค่าตัวแพงมาก
ตอนนี้ทุเรียนเหลือเท่าไหร่
ทุเรียนเหลือ550ค่ะเร็วจะปิดแล้ว
ดีแล้วค่ะ
ไม่เอา
ไม่กินแล้วเหรอ
แบ่งพี่ซันไง
CF เขาบอกว่า CF เปลือกได้ไหมไม่ได้ค่ะ ไม่เหลือขายแล้วใช่เอฟแม่ค้าไม่ได้ครับ ต้องเคาะโชว์ด้วยไม้เคาะไม่ได้เอามา
ไม่เขา
ทุเรียนไปแล้วกินน้ำเป๊ปซี่ก็เจอเลย
จริงเหรอ
ทุเรียน
เนี่ยเคาะเลยเนี่ยเคาะกับไม้เนี่ยไม้เคาะไม้เคาะ
ไม่
ไม้เคาะอยู่นี่ไม้เคาะ
ทุเรียนเขาไม่ห้ามกินกับเป๊ปซี่นะคะ แม่ค้า
พี่ฟ้าเขาไม่เกลียดเป๊ปซี่ไม่ใช่นะ
เขาไม่กินกับเป๊ปซี่นะคะมันร้อน
ไม่ลงคอไปแล้วไม่เป็นไรช่างมันโอเคไม่ทัน
จริงๆอ่ะมันกินได้ค่ะแต่มันกินได้ไม่เยอะเพราะว่า
ไม่เดี๋ยวพี่ฟ้ากินนิดเดียว
มันหวานทั้งคู่แล้วมันจะทำให้น้ำตาลขึ้นเยอะ
มันตีขึ้น
เอาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัน
ไม่เยอะมาก
เรื่องของเมื่อวาน มันกินเข้าไปแล้วทำอะไรไม่ได้
มันน้ำตาลขึ้น
นี่ก็ย่อยไปแล้ว
แต่กินไม่แก้ไม่เป็นไรหรอ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาจริงเหรอ ซันไม่กิน
ไม่เอาแล้วเหรอ
มันจะจุกหน้าอกไม่
คนละซี่
ใคร
ไม่มีใครกินอ่ะ กินเยอะไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันร้อนใน แบ่งกัน
ขวัญเหรอ
พี่ขวัญรับจากลูกมา
ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรน้องยังปกติอยู่ตอนนี้
ไม่ได้ร้ายแรงอะ
เออทุกคนมันไม่มีอะไรน้องกินแค่นิดเดียว
ไม่ได้กินเยอะถ้าเกิดกินแอลกับแอลกอฮอล์เนี่ยน่ากลัวกว่านั้น
อย่าทำนะ
เป็นไงพี่
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ใช่กลับไปถึงพี่ฟ้ากินนะไม่ได้ไม่ได้
ห้ามเลย
หน้าแดงนะ
ประมูลเลยค่ะ
หน้าแดง
ไม่ได้เลยกับ
ไม้เคาะหรือเปล่าเนี่ย
มีคนเคยเสียชีวิตเพราะกิน
โอ้ยอย่าพูดจังเลยนะมันพูดไม่ต้องพูด